กระดุงแม่นิ้งนี่หมานอยู่บ่หมานไหมล่ะ คือบ่เห็น
อืม
ซ้ำนี่แน่
มีแต่ตัวใหญ่ๆ โห
ซ้ำนี่นะ
ตัวใหญ่ๆเนาะ บ้านละสันนี่แหละ
แต่กระดุงนั้นนะต้องเก็บเอา มัน เยอะไหมล่ะอุ้ย้
อุ
เจ็บใจมากเลย
ย ไม่ทันน่ะ อันนี้ตัวใหญ่
สเลาบ่ได้ตัวนี้
มันจะรอดใช่ไหม
ค่อยเก็บเอา
ไหนว่าจะซื้อจะดุ้ง
ค่อยก็ว่าอย่างสั้นอยู่แล้วอย่าว่าแต่กระดุ้งเจ้าเลยมองค่อยยังบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้นะ
เยอะอยู่แต่สเลาไม่ได้นะคะ ไอ้ยกยอตัวนี้ค่ะ
มันหลุด
มันห่างไปหน่อยนึง พี่น้องดูกุ้งได้ครึ่งข้อง นี่เดี๋ยวจะเทใส่กระมังให้ดูนะคะ กุ้งสดสดดิ้นดอดดองดอดดองดอดดอง
ยังอีกมือสองมือ เดี๋ยวมันจะแห้งวิท
ว้าว
ได้ไม่กี่ตัว 4-5 ตัว
บ้าได้อยู่10เป็น10กำหนึ่งแหละ นั่น ได้เยอะอยู่ ได้กำหนึ่ง
มันแห้งไวอยู่ดอกลมแบบนี้ ใกล้สิเที่ยงแล้วได้นี่เนาะ วินกลางแล้ว เจ้าใส่ของแล้วบ่
เอาสักกะละมังเดี๋ยวมันตาย เพราะยายบอกว่าจะเอาไปขายให้มันดีดดองดีดดองใช่ไหม
โอ้ ยมัน ใส่ข้าวเดียว
อืม
หรือว่าเทใส่สวิงแล้วเก็บบ่ซะ
แค่นี้แหละ
เจือเลยไปกางเต็นท์นอนกันเลย ไป
มาพี่น้อง2 บาทสุดท้ายของวันนี้นะคะมาดูสิ จะหมานไหม อึบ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 หมานอยู่นาน มาดูใกล้ๆสิบาทสุดท้ายนี่ ฮันเดหมานอยู่ กุ้งตัวใหญ่สระนี้เนาะ เอาอดางนี้นะจะดุ้งห่าง แต่จะได้กุ้งตัวใหญ่
มันคือบ่ได้ปลานอมันนี่เนาะ
โอ้ยมื้อเช้านี่เขาได้ปลาเด้อเขาตึกเอาได้ 4-5 ตัวพี่น้อง
เออ
อันนี้มันห่างมันก็จะได้กุ้งตัวใหญ่กายอยู่มันว่า
ลายอยู่ใด เออ
กาย4-5เป็น10ใช่ไหม
เออ มีแต่แม่ไข่
มีแต่ตัวอวบๆแมนบอ
ใช่
สเลาไม่ได้มันบอก
อยาก
นางจะรอดใช่ไหม ทั้งเทิงน่ะตัวหนึ่งนั่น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  ดิ้นดอยๆอยู่นะ นี่บาทสุดท้ายประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อปิดคลิปแค่นี้นะคะสว่านให้ดูหน่อยกุ้งสดๆ
เทลงสระนี่ละอายเอ้ย
ล่ะ สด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 จากสระว่าเต้นดีโดดีดงดีดงดีดงดีโด
มีแต่ตัวเยอะๆโอ้ตัวนี้
ดีดงดีโดดีดงดีโดดีดงดีดงดงดง ดงดีดงดงดงครับปิดคลิปแค่นี้ครับ